บัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวจริงตลอดเดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ดมีครบเจ็ดข้อนี้มีคนได้เงิน สี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า บาทดูเลยคุณได้เงินไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีคนได้เงิน สี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า บาท ในเดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ดนี้นะครับเพียงคนคนนี้จะต้องมีครบเจ็ดข้อนี้มาดูกันว่าคุณเป็นคนคนนี้หรือเปล่าที่จะได้เงินสูงสุดถึง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า บาทมาดูกันครับ เราจะไล่กันไปทีละข้อนะครับแล้วก็ จะสรุปให้คุณเห็นภาพทั้งหมดเลยว่าจะได้เงินอะไรบ้างวันไหนอย่างไรแบบไหนครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่ง ข้อแรกครับคนที่จะได้เงินตรงนี้จะต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ก่อนเลยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่หลายท่านสงสัยครับคืออะไรคือบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์หลายท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่หากคนไม่ทราบก็คือบัตรสวัสดิการที่ใช้ บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์เป็นบัตรรุ่นใหม่ที่เปิดลงทะเบียนในรอบล่าสุดที่ผ่านมานะครับรอบที่ผ่านมานี้ก็คือเปิดตั้งแต่รอบปีหกห้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังคงใช้บัตรนั้นอยู่ ในณปัจจุบันครับสำหรับคนที่ผ่านคือต้องลงทะเบียนผ่าน ตรวจสอบคุณสมบัติก็ผ่านนะครับยืนยันตนก็ผ่านทุกคนจะต้องผ่านตรงนี้หมดเลยนะครับ หากคุณไม่ผ่านในส่วนตรงนี้ จะทำให้คุณไม่ได้เงินตรงส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ ก็จะต้องผ่านตรงนี้ก่อนเลยคือข้อที่หนึ่งครับต่อมามาในส่วนของข้อที่สองข้อที่สองคือยืนยันตนสำเร็จทันในกรอบของเวลายี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกหก ถึงยี่สิบหกธันวาคมหกหกสำหรับรอบประกาศผลอุทธรณ์ผลเมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมหกหกนะครับต้องเป็นกลุ่มนี้ ถึงจะได้ด้วยนะครับต้องข้อสองต้องผ่าน ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มอื่นจะไม่ได้นะครับกลุ่มนี้สำคัญยังไงกลุ่มนี้สำคัญที่ว่าต้องเป็นจะต้องยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับในกรอบเวลานี้ ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาถึงยี่สิบหกธันวานะครับ หากว่ายืนยันตนเสร็จก่อนหน้านี้ก่อนยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาก็คือยี่สิบหกพฤศจิกาถอยหลังไปกับยี่สิบเจ็ดธันวาไปข้างหน้านะครับ เกินเวลาดังนี้ ถือว่าไม่ได้ ต้องในกรอบเวลานี้เท่านั้นนะครับตรงนี้เกินถอยไปไม่ได้เกินไปไม่ได้นะครับต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้นถึงจะได้โอเคนะดังนั้น และต้องไม่พอครับต้องเป็นรอบประกาศผลอุทธรณ์อุทธรณ์ผลคืออะไรคือรอบที่ ตอนที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับได้มีการสมัครเปิดลงทะเบียนใช่ไหมหลายๆคนตรวจสอบคุณสมบัติไม่ผ่านหรืออะไรก็แล้วแต่การส่งเอกสารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ผ่านไม่สมบูรณ์ คุณต้องพยายามการอุทธรณ์เพื่อยื่นให้มันผ่าน ไม่ว่าจะเป็นเอกสารหรือว่าอย่างไรนะครับ อย่างอื่นๆเนี่ย ตรวจสอบคุณสมบัติไม่ว่าจะเกณฑ์รายได้หรือสิทธิทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ย คือคุณได้ไปทำให้เรียบร้อยแล้วมันผ่าน แต่การผ่านผลอุทธรณ์ก็มีผ่านหลายรอบ หลายคนผ่านรอบตั้งแต่แรกๆ ตรงนั้นคุณก็ได้ย้อนหลังไปแล้ว แต่จะมีกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มนี้แหละ ที่มีคนมีคนกลุ่มนี้ก็คือเท่านั้นที่จะผ่านอุทธรณ์เป็นรอบหลังสุดเลยนะครับ ก็คือรอบประกาศผลอุทธรณ์ยี่สิบแปด สิงหาคมหกหก กลุ่มนี้ก็จะได้เงินช้ากว่าเพื่อน แต่ก็จะได้นะครับ โอเคนะ อันนี้เคลียร์นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นกลุ่มตรงนี้แล้วก็จะ เป็นรอบอุทธรณ์ยี่สิบแปด พฤศจิกาถึงยี่สิบหก ธันวาใช่ไหมครับ ที่เป็นประกาศผลยืนยันตนในกรอบเวลานี้ ก็จะได้ใช้สิทธิ์ใน หนึ่ง มกรานะ ก็คือเดือนมกรานั่นแหละ จะได้ย้อนหลัง เก้า เดือน แล้วก็เดือนมกราอีกหนึ่งเดือนเป็น สิบ เดือน ก็คือ สามร้อยคูณสิบ ได้ สามพัน นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ว่าเงินแต่ละอย่างเนี่ยรวมกันคุณจะได้เท่าไหร่บ้างนะครับ อ่า อันนี้ก็คือข้อสองคุณต้องผ่าน ข้อสามที่คุณต้องผ่านคือคุณต้องได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีแล้วสำเร็จด้วย ตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่าหลายคนไม่ได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีต่อให้คุณทุกอย่างหมดเลยนะครับ ทำผ่านทุกอย่างหมดแต่ ไม่ได้ลงทะเบียน ค่าไฟนะครับ ตรงนี้สำคัญต้องไปลงทะเบียนค่าไฟด้วย ใครยังไม่ลงทะเบียนให้ไปรีบลงทะเบียนค่าไฟฟรี ด่วนเลยนะครับ ก็ไปทำให้เรียบร้อยนี่ข้อสาม ต่อมา ได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำฟรี ตรงนี้ก็สำคัญ หากคุณทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่ลงทะเบียนค่าน้ำก็จะไม่ได้ส่วนลดค่าน้ำนะครับ นี่คือข้อที่สี่ ต้องทำให้สำเร็จด้วยนะครับ การลงทะเบียนแล้วยังไม่สำเร็จก็ยังถือว่าไม่สำเร็จ ต้องสำเร็จเท่านั้น นี่คือข้อที่สี่ ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำฟรีแล้วสำเร็จ ข้อที่ห้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเป็นกลุ่มของผู้พิการด้วย กลุ่มผู้พิการก็จะได้เพิ่มไปอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ไปอีกสองร้อยนะครับ โอเค นี่คือข้อห้า ข้อหก มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่พร้อมใช้เงิน ตรงนี้สำคัญที่สุด ถ้าไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ คุณก็ใช้เงินไม่ได้ คือทุกข้อสำคัญหมดนะครับ เท่าๆกันแหละ ต้องผ่านทุกข้อคุณถึงจะได้นะครับ หากคุณมีบัตรประชาชนใบเก่าไปทำเป็นใบใหม่ให้เรียบร้อย และบัตรประชาชนที่ทำใหม่ ถ้ายังไม่ยืนยันตน ต้องไปยืนยันตนให้เรียบร้อยด้วย เพื่อที่จะทำให้บัตรประชาชนคุณลิงก์กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทำให้ได้เงินเข้าได้ครับ นี่ข้อหก แล้วก็ข้อเจ็ด จำรหัสพินให้ได้เพื่ออนุมัติจ่ายเงิน เวลาคุณไปยืนยันตนเขาจะให้ตั้งรหัสพินนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นหกหลักอยู่แล้วนะครับ หลายคนก็ตั้งไปที่เรียบร้อย พอตั้งเสร็จ อย่าลืมนะครับ พอตั้งซับซ้อนเกินไป คือคุณตั้งซับซ้อนดีครับ แต่ต้องจำให้ได้ ตรงนี้สำคัญ ตั้งง่ายเกินไปก็ไม่ดี เอาแบบที่มันสะดวก แล้วก็จำได้นะครับ นี่คือข้อที่เจ็ดนะครับนี่คือเจ็ดข้อบอกเลยว่าเจ็ดข้อนี้สำคัญมากสำหรับคุณนั่นเองถ้าคุณมีครบทั้งเจ็ดข้อนี้คุณจะได้เงินสูงสุดถึงก็คือเต็มที่เลย สี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า อ่ะมาดูกันมันคือเงินอะไรบ้างนะครับวันที่หนึ่งของทุกเดือนครับคุณจะได้เงินตรงนี้เนี่ยกลุ่มนี้จะได้ สามพัน นะครับอย่างที่ผมบอกจะต้องผ่านข้อยืนยันตัวตนตรงนั้นก็จะได้ย้อนหลังไปเก้าเดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเก้าเดือนแล้วมกราอีกหนึ่งเดือนรวมเป็นสิบเดือนสามร้อยคูณสิบคือ สามพัน บาทนะครับอันนี้คือตรงนี้เงินเข้าวันที่หนึ่งต่อมาเป็นรายการที่สองที่เข้าในวันที่หนึ่งเหมือนกันก็คือเงินก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อคนต่อสามเดือนนะครับในที่นี้เนี่ยก็จะเป็นมกรากุมภามีนาหกเจ็ด สามเดือนนะครับแปดสิบบาทแล้วต่อมาก็จะเป็นเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนคุณสามารถใช้เงินเข้าวันที่หนึ่งเหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยเงินตรงนี้ก็สามารถใช้กับขสมกบขสรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เอ อาร์ แอล รถไฟรถเอกชนขสมกร่วมนะครับเอกชนร่วมบขสรถสองแถวเรือโดยสารขึ้นอยู่กับว่าบริเวณที่ที่คุณอยู่เนี่ยถือที่ที่คุณจะไปใช้สิทธิ์ได้หรือเปล่านะครับอย่าลืมพกบัตรประชาชนไปใช้สิทธิ์ด้วยตรงนี้ครับนี่ก็คือวันที่หนึ่งต่อมาวันที่สิบแปดของทุกเดือนครับคุณจะได้สิทธิ์สำหรับคนที่ลงทะเบียนค่าไฟฟรีก็จะได้สามร้อยสิบห้าบาทแต่ต้องใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนั่นเองส่วนค่าน้ำก็จะได้ใช้เหมือนกันนะครับแต่ต้องใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทแต่ได้ลดหนึ่งร้อยบาทตรงนี้ก็จะค่าไฟสามร้อยสิบห้าค่าน้ำหนึ่งร้อยบาทนะครับวันที่สิบแปดของทุกเดือนคือทำไมต้องเป็นสิบแปดก็เพราะว่าสิบแปดเนี่ยจะเป็นวันที่คือวันที่บิลออกครับวันไหนบิลออกก็คือวันนั้นนั่นเองเพราะตรงนี้เนี่ยรัฐเนี่ยจะให้ฟรีเลยไม่ได้ได้เป็นเงินเข้านะครับเป็นฟรีก็เหมือนเงินเข้าครับผมเลยสรุปให้คุณแบบนี้ไปเลยต่อมาก็วันที่ยี่สิบของทุกเดือนครับจะได้เงินเบี้ยความพิการสองร้อยบาทสำหรับคนที่แบบมีบัตรประชาชนผู้พิการนะครับก็จะได้สองร้อยเพิ่มเข้าไปตรงนี้ครับโอเคสรุปเงินเข้าทั้งหมดครับก็จะเป็นดังนี้ สามพัน อันนี้วันที่หนึ่งหมดเลย สามพันแปดสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ คือวันที่หนึ่งใช่ไหมครับอันนี้คือธันวาหมดเลยนะเออไม่ใช่ธันวาขอเข้าไปมกราครับมกราหกเจ็ดอันนี้คือวันที่หนึ่งครับ สามพันแปดสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ มกราหกเจ็ด หนึ่ง สาม อันนี้ก็คือสิบแปดแต่ในกรณีนี้อันนี้ผมเป็นเลขที่ให้มาจริงๆแล้วค่าไฟจะออกช่วงนี้แหละครับพอค่าไฟออกสิบแปดก็เลยคิดสิบแปดนะครับแล้วก็สองร้อยวันนี้ยี่สิบทุกอย่างเป็นมกราหมดเลยรวมกันยอดทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับแต่คุณจะต้องผ่านครบทุกข้อถึงจะได้ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า หากคุณผ่านไม่ครบข้อใดข้อหนึ่งเช่นคุณไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการก็ลดไปสองร้อยก็เป็น สี่พันสองร้อยสี่สิบห้า คุณไม่ใช่กลุ่มตรง ของอ่าไม่ได้ลงทะเบียนค่าน้ำฟรีก็ลดไปอีกร้อยหนึ่งนะครับก็ตามสัดส่วนไม่ลงทะเบียนค่าไฟก็ลดไปสามร้อยสิบห้า แต่ถ้าไม่ใช่กลุ่มตรงนี้ไม่ได้บัตรสวัสดิการก็จะไม่ได้ แต่ถ้าไม่ใช่กลุ่มที่ได้ สามพัน ก็จะได้สามร้อยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอธิบายไว้หมดแล้วคุณจะได้กลุ่มใช่กลุ่มที่ได้เงิน สามพัน เข้าวันที่หนึ่งมกราคมหรือเปล่า ก็สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้ผมได้ทำคลิปอัปเดตเอาไว้ให้แล้วครับ นี่ก็คือข้อมูลที่นำมาฝากกับทุกท่านในช่วงเวลานี้อย่าลืมไปดูนะครับถ้าสงสัยในประเด็นไหนอะไรเพิ่มเติมก็ดูทบทวนใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับส่วนสงสัยอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้ก็พิมพ์มาสอบถามกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ